สวัสดีทุกๆคนอีกครั้งนะคะ กลับมาพบกับชมใน อี พี สองนะคะ อี พี แรกนะคะ เราขับรถขึ้นเขามาใช่ไหมในเกมนี้ใช่ไหม BeamNG.drive นะคะ แล้วก็ อี พี นี้นะคะ อี พี สองของเรานะคะ จะขับรถลงไปนะคะ แล้วก็เปลี่ยนคันนะคะ จะไม่เอาคันเก่าลง ก็โอเคมากับคันแรกนะคะ คันนี้นะคะ <laughs> ลืมว่าสต็อกเกมไว้นะเนี่ย โอเค มากับคันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวคันนี้จะเอาไปทางที่ง่ายก่อนเนาะ โอเคไปเลย เสียงดัง เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะคะ โอเค ก็คือมาทางไหนกลับทางนั้น แต่กลับเป็นคนละคันนะคะ นี่ Welcome to BeamNG.drive นะคะ ทุกคน โอเค ดูซิว่า เออ เจ้ารถอันนี้ที่ทำมาแล้วเนี่ย ที่เขาเอาไปทำสำหรับวิ่งอันเนี้ย มันจะเป็นยังไงนะ เอ๊ะ ตอนมาเรามาทางนี้ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ คือขาลงอ่ะ มันจะน่ากลัวกว่ากว่าขาขึ้นอยู่แล้วนะคะ อันนี้นะ ดูดิ คือมันจะลงเร็วอ่ะ แล้วมันจะมีโค้ง คิดว่าไอ้เราเอามาสลับทางกันหรือเปล่า กระบะน่ะน่าจะเอามาทางนี้แล้วเอาไอ้รถเนี้ยไปวิ่งทางลง เออ อืม ก็ ก็ลงง่ายอยู่ ทางนี้มันถนนเขาค่อนข้างกว้างนะ อืม ก็ยังต้องมีเบรก คืออันนี้แค่แบบแตะนิดเดียวก็มันพุ่งอย่างเดียวเลย เพราะว่ามันเป็นทางแบบทางลงอะเนาะ มันไม่เหมือนทางขึ้นที่แบบว่า ต้องแบบเหยียบเหยียบเหยียบไปอะไรอย่างนี้ เออ เนี่ย <laughs> อันนี้คือกดเบรกอย่างเดียวและทางลงเนี่ย เออ เว้ยเฮ้ย ก็คือตอนมาเรามาซ้ายใช่ไหม ทางนี้ก็คือซ้ายก็คือถนนดีอ่ะพูดง่ายๆอันนี้คือถนนรถยนต์กับถนนมอเตอร์ไซค์ไม่เหมือนกัน เออ เออใช่ อันเนี้ยต้องเรียกถนนรถยนต์ ไอ้ฝั่งทางลัดอะเขาเรียกถนนมอเตอร์ไซค์ ก็ขับสบายอยู่ค่ะ นี่มีจุดแวะพักด้วย เออ คือแมปเขาทำดีมากเลยนะทุกคน ดูดิเขามีจุดแบบจุดแวะพักด้วยอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือจะไปถนนไอ้แย่ๆใช่ไหม ที่มันจะมีแบบไปถึงกันได้ แล้วก็วิ่งเส้นนี้โอ้วิ่งสบายทุกคนเนี่ย เออวิ่งสบาย เบาๆ เหมือนรีบอะเหมือนรีบ กลัวคลิปมันจะยาวเกินนะคะ กลัวทุกคนเบื่อก็ พยายามจะไม่ตัดคลิปออกนะ คืออยากให้เห็นว่ามันวิ่งไปจริงๆอะไรอย่างนี้ เนี่ยสังเกตดูนะคะว่า มันจะอ้อมแบบมันจะไม่ได้แบบซิกแซกลงอ่ะ มันจะไม่ได้แบบแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ แค่แบบฝั่งเขาฝั่งเดียวอะไรเงี้ย แต่มันอ้อมเขาเป็นลูกเลยนะคะ ทางมันจะค่อยๆอ้อมลง อันนี้คือทางไปทางนู้นใช่ไหม มันจะค่อยๆอ้อมลงแบบทีละนิด เนี่ยแบบทางก็จะ วิ่งได้เรื่อยๆ เนี่ยมีทางขึ้นทางลงอย่างเงี้ย จะไม่เหมือนทางนู้นนะคะ ตัวนี้นะ โอ้มีน้ำด้วย โอ้โห คือถ้ามีให้แบบว่าคนจอดลงไปเดินได้นี่คือจะแบบสนุกเลยนะ จริงๆมันมีให้คนลงไปนะ แต่มันก็จะเป็นแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะ เออ มันก็จะมองแบบ เราก็อยากให้แบบมีตัวละครเดินลงไปได้อะไรอย่างนี้ไง ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นตัว เอ็น พี ซี สามารถลงจากรถได้หรือเปล่านะคะ เออ มันไม่ได้ลองเลยนะเนี่ย อันนี้ก็ลืมใส่ เอ็น พี ซี ในรถอีกแล้ว จะถึงแล้วเนี่ยแป๊บเดียว อู้อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้แบบกดคันเร่งเลยนะ คือปล่อยอย่างเดียวเลย คือถ้าเป็นแบบว่ารถจริงๆเราก็เราก็ต้องแบบเหยียบเบรกตลอดอยู่แล้วใช่ไหม น่าจะแบบว่า พอลงจากเขาเสร็จปุ๊บนี่แบบผ้าเบรกนี่น่าจะหมดต้องเปลี่ยนใหม่ เราแบบแทบจะเหยียบเบรกตลอดเวลา เออ อี พี หนึ่งกับสองนี่สบายๆเลย มันจะเดี๋ยวมันจะมีทางไอ้ทางที่ลงแบบ ทางหรือโหดอยู่ เห็นน่าจะสองทางหรือเปล่า เออ เห็นภูเขาอย่างนี้รู้สึกว่าจะมีนางจะมีทางโหดๆอยู่นะ ว่าไม่ได้ เออ แป๊บเดียวจะถึงแล้วทุกคน โอ้ <laughs> ทางนี้คือแบบดิ่งมากเลย แต่ไอตอนขึ้นคือขึ้นขึ้นต้องแบบ ต้องใช้คันเร่งขึ้นอ่ะ เนี่ยมันจะมีเสียงทะเล เข้ามาในหู มีเสียงนกด้วย เออ คือเขาทำดีมากเลยนะแมปเขาอะ เออ เนี่ยจะเริ่มได้ยินเสียงน้ำเห็นไหมทุกคน ได้ยินเสียงทะเล โอเค ถึงแบบ สภาพแบบปลอดภัย จากที่เราเล่นกันมาก็คือแบบว่ารถเละรถพังใช่ไหม โอ้ มีสอง อี พี นี่คือรถแบบสบายๆ แน่ ยังจะโดนอีก ถึงแล้วทุกคน คันที่หนึ่งของเรา นี่ ถ้าหันฝั่งนี้จะไม่ได้ยินเสียงน้ำ ถ้าหันฝั่งนี้จะได้ยินเสียงน้ำ โอเคทุกคน ไม่อยากจะบอกว่านะคะ ไออีกเส้นทางหนึ่งใช่ไหม มันจะมีที่เราไปแล้วเราไปผิดทางใช่ไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเริ่มใหม่ แล้วประเด็นคือ อ่ะ เดี๋ยวไปกันเลยแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังดีกว่า ไป ประเด็นคือจริงๆอ่ะ ชมไปไปแล้วนะ ไปแล้วถึงแล้วข้างล่างอะไรหมดแล้ว แล้ว ไฟดับทุกคน อัดคลิปเสร็จแล้วไฟดับ ไฟหาย นี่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 เราผิดตรงนี้ เราผิดตรงนี้ อ่ะ ถอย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  โอเค เราผิดตรงนี้ ไฟหายทุกคนคือแบบ แล้ว แล้วมันดับ แล้วคือไอตัวสำรองไฟของเราอ่ะ ไม่ มันไม่ทำงานทุกคน เออ แล้วมันก็หายไปเลยไฟ โอ้โห เนี่ยก็ต้อง คือเราทำตอนกลางคืนใช่ไหม แล้วไฟดับแล้วก็ต้องรอไปชั่วโมงก็เลยเออนอนแล้วก็ตื่นมา อัดอีกครึ่งหนึ่งตอนเช้าแล้วกัน โอ้เซ็งมาก โอเค อันนี้คือทางแบบสมบุกสมบันของเราเนาะ ก็คือแบบเล่นไปแล้ว จบเกมแล้ว แล้วก็ต้องมานั่งอัดใหม่อีกรอบนึง เออ นั่นแหละ <laughs> ก็ทางนี้นะ คือรถอ่ะ อ้าย เดี๋ยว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  รถมันเหมือนแบบเราเอา เราเหมือนเราสลับ สลับคันกันอะ เราควรจะเอาไอ้คันนู้นอะมาวิ่งทางนี้ เพราะรถคันนี้มัน ไอ้รถกระบะคันนี้มัน มันยาวกว่าทุกคน เออ มันยาวกว่า แล้ว วงเลี้ยวมันแบบ ไอ้นี่กว่า เออ เรามาถูกทางใช่ไหมเนี่ย ใช่แหละ เพราะทางนู้นถนนมันจะดีใช่ไหม ทางนี้มันเป็นเหมือนแบบว่า ทางลัดสำหรับ รถเล็กๆ หรือมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมทุกคน เออ นี่แล้วก็ขับไปแบบนี้ เออ มันจะมีทางไปเจอกันไหมเนี่ย คือไอตอนเราตอนเราขึ้นมาของ อี พี ที่แล้วอ่ะ มันจะมีที่มันมาเจอกันใช่ไหม เอ้ย ก็ยังถือว่าขับง่ายนะคะ ก็ด้วยรถมันแบบว่า ไม่ได้คันใหญ่ เราไม่ได้เอาแบบ รถแบบว่า รถพวกแบบรถบรรทุกมาวิ่งเนาะ ถ้าเอารถบรรทุกมาวิ่งน่าจะมันกว่านี้เยอะเลยทุกคน แต่อันนี้ก็ เออ ได้อยู่ อันนี้ใช่ไหมที่ถ้า ถ้าไปมันจะขึ้น อันนี้เรา เราตอนมาเรามาขวาใช่ไหม ตอนกลับเรากลับซ้าย โอ้ วงเลี้ยว วงเลี้ยวสิ พยายามให้มันเลี้ยวแคบๆแล้วนะ แต่มันก็เลี้ยวไม่แคบ เอ้ยจะเบาๆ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 เบา เออ เนี่ยเราคือแบบเราเลี้ยวจนสุดตัว มันได้แค่นี้เลย สังเกตล้อคือแบบมันได้แค่นั้นเลย อืม ก็คือเนี่ยถ้าวงเลี้ยวอย่างเงี้ยได้อยู่ อ่ะเราก็ไปซ้ายใช่ไหม โอเค เออ เหลือไอ้ตรงนู้นทางเส้นทางหฤโหดที่เรายังไม่ได้เอารถลงมาสักคันเลยใช่ไหม ก็คือทีแรกอะว่าจะได้ลงตอนเช้า เก้าโมงอะคลิปหนึ่ง อี พี หนึ่งอะว่าจะเอาลงไปตอนเช้า แต่ทีนี้พอไฟมันดับเมื่อคืนก็ไม่ได้ตัดเลย ก็คือเอาไฟล์ออกมาตัดไม่ได้ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ โอ้ยดูวงเลี้ยวมันสิ ก็ทางทางนี้มันก็ดีอยู่นะ เราชอบแมปเขามากเลย ทำเหมือนแบบว่า เออ น่าเอามอเตอร์ไซค์มาลองวิ่งมากเลยทุกคน อืม เฮ้ย ยังสามารถใช้ความเร็วได้อยู่นะเนี่ย อ่า เรามองเห็นข้างล่างแล้ว โอเค ทางนี้เราก็ต้องไปซ้ายใช่ไหม เอ้ยเยอะเยอะเบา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  เบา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  โอเค ค่อยไป เออ เอ๊ะ เอ๊ะ ไอ้เมื่อคืนเราเหมือนเราไม่ได้มาทางนี้เลย เอ๊ะ ทำไมเราไม่ได้ไปผ่านไอ้ตัวนู้นอ่ะ เอ้าไอ้ไฟล์คลิปที่หายเราก็ว่าเราไม่ได้วิ่งตรงนี้นะทุกคน เอ้า เอ้า เมื่อคืนเราก็ไม่ได้มาทางนี้นะทุกคน อ้าวถึงแล้ว ถึง ร้อย ถึงแล้ว โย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  เย้ ถึงแล้ว เฮ้ยกว่าจะจบคลิปได้ <laughs> หายไปครึ่งหนึ่งเลยเมื่อคืนนี้ โอเคทุกคนเราก็มาถึงแล้วจริงๆมันต้องมีรถสองคันใช่ไหมแต่อันนี้เราแบ่ง <laughs> คือแบบว่า เราอัดใหม่เนาะรถก็เลยคันเดียวนี่แหละโอเคทุกคนแล้วก็ลงมาถึงแล้วนะ อี พี สองนี้นะคะกับรถสองคันลงคนละเส้นทางนะคะจากภูเขาข้างบนถึงข้างล่างนะคะ ก็สำหรับวันนี้ ชมไปแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะกด subscribe กด ไลค์ให้คลิปของชมด้วยนะสำหรับวันนี้ชมไปแล้วนะบ๊ายบาย